สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ผม MANYBLACK นะครับกับคลิปที่จะมาแนะนำการเล่นตัวละครใหม่ก็คือทางด้านของ Spectre พี่ฮาร์ดและรวมถึงวิธีการรับมือเมื่อเจอ Spectre พี่ฮาร์ดด้วยนะครับว่าเวลาเราเล่นใน Survivor เนี่ยเราเจอพี่ฮาร์ดเนี่ยเราต้องแก้ทางยังไงเราต้องรับมือยังไงถึงจะสามารถจุกกับพี่ฮาร์ดได้นะครับ สำหรับทางด้านของทักษะตัวละครของพี่ฮาร์ดนะครับผมมีด้วยกันอยู่2ทักษะด้วยกันก็คือทักษะเรียกใช้ skill cooldown เสียงกรีดร้องปล่อยคลื่นเสียงออกไปทางด้านหน้าเป็นระยะ13เมตรเมื่อผู้รอดชีวิตโดนคลื่นเสียงนี้จะทำให้ไม่สามารถใช้ item ได้และเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับผมส่วนต่อมาจะเป็นทักษะติดตัวเสียงสะท้อนเมื่อทำลายสิ่งของภายในฉากหรือภายใน map แผนที่นะครับจะทำการสร้างคลื่นเสียงสะท้อนเป็นวงกลมในระยะ13เมตรเหมือนกันผู้รอดชีวิตคนไหนที่โดนคลื่นเสียงเนี้ยแล้วอยู่ในระยะ13เมตรพอดีซึ่งจะทำให้ทางด้านของพี่ฮาร์ดเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตคนคนนั้นได้และสามารถทำการไล่ล่าได้อย่างต่อเนื่องครับผมและสำหรับเรื่อง perk ของตัวละครฮาร์ดนะผมเรื่องนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสไตล์คนเล่นนะว่าชอบใส่ perk แบบไหนถนัด perk แบบไหนนะผมสามารถปรับแต่งได้เอาตามใจชอบแล้วก็เล่นได้ถนัดที่สุดครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำจะมี3 perk ที่ผมอยากแนะนำครับ1จะเป็นศาสตร์มืดครับศาสตร์มืดเนี่ยจะเป็น perk ที่ลด cooldown ของทักษะเรียกใช้เนี่ยลงมา 30% ครับผมถ้าเกิดใส่ให้กับตัวละครฮาร์ดเนี่ยจะสามารถทำให้ตัวละครฮาร์ดกดทักษะเรียกใช้เนี่ยได้บ่อยขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับอย่างที่2จะเป็นดูดพลังกายครับผมเพื่อให้สามารถดูดพลังกายของ survivor ได้แล้วก็สามารถไล่ล่าได้ง่ายขึ้นครับผมและ perk อันที่3นะครับที่อยากแนะนำเหมือนกันก็คือจะเป็น perk ของ Poltergeist ครับผมถ้าเกิดว่าเราไปเล่นด่านที่มีประตูหรือมีกำแพงเยอะๆเนี่ยเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อทำลายประตูหรือทำลายกำแพงได้ทันทีครับเพื่อให้การไล่ล่าเนี่ยสามารถแบบไล่ล่าได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้เล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าเรื่อง perk เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะว่าจะปรับใช้กันยังไงจะปรับแต่งกันแบบไหนอยากให้คุณผู้ชมหรือผู้เล่นใหม่นะครับลองไปเลือกใช้ perk กันดูว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับ perk แบบไหนที่สุดครับ มากันต่อครับผมในส่วนนี้นะครับจะเป็นวิธีการรับมือเวลาเจอ Spectre ที่เป็นพี่ฮาร์ดนะครับว่าเราจะรับมือยังไงครับผมในตัวอย่างคลิปนี้จะเป็นด่านโรงพยาบาล A นะครับวิธีการรับมือก็คือให้ทางด้านของ survivor เนี่ยพยายามวิ่งเข้าจุดจุกที่เป็นจุดกระโดดนะครับแล้วกระโดดลงมาแล้วก็วิ่งวนๆเดิมวนๆอยู่ loop เดิมนะครับผมซึ่งลายจุกเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวละครผีเบลนะครับผมซึ่งตัวละครพี่ฮาร์ดกับผีเบลเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันก็คือเป็นตัวละครที่ มีอาวุธเดินแล้วก็ต้องไปตี survivor นะครับผมทางด้านของ survivor นะครับก็ต้องพยายามยื้อเกมไว้นานที่สุดจะมีแผ่นยันหรือว่าจะมีเพื่อนคอยมาแปะแผ่นยันหรือว่าคอยมาเอาของมาเติม Energy Drink มาให้นะครับผมเพื่อให้สามารถยื้อเวลาได้นานที่สุดและสร้างจังหวะในขณะที่แบบจุกอยู่แล้วก็มีเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยสามารถเข้าไปสวดพิธีทำพิธีแล้วก็หนีออกจากนิวรณ์ได้สำเร็จนะครับผม และผมเชื่อว่ายังมีเทคนิคอีกหลาย ๆ แบบนะครับ ที่ผมเองอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะรู้กันนะครับ สามารถเอามาแนะนำแล้วก็บอกเสริมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วก็แบบแนะนำให้กับเพื่อน ๆ ที่เพิ่งเข้าสู่นิวรณ์เพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรก ๆ นะครับ มีเทคนิคติดตัวไปประกอบการเล่นแล้วก็เล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกๆการแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมีโพสต์ใหม่ที่จะมีการอัปเดตของเกม Home Sweet Home Survive ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผม MANYBLACK ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ